เรียน ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน เมื่อผู้หญิงยังเป็นโสด พวกเธออาจยังคงเป็นผู้หญิงคนเดิม ในอุดมคติของผู้ชาย แต่เมื่อรักแล้ว พวกเธอกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ณ จุดนี้เองที่พวกเธอจะเต็มไปด้วยอารมณ์จุกจิกมากมาย ที่พร้อมจะปะทุได้ทุกเมื่อ สรุปคือ พวกเธอมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย เมื่อเทียบกับตอนที่ยังไม่รัก มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีและเป็นบวก แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ทำให้เธอคนนั้นไม่ใช่ผู้หญิงที่คุณตกหลุมรักอย่างลึกซึ้งในตอนแรกอีกแล้ว การเปลี่ยนแปลงในเชิงลบเหล่านี้ส่วนใหญ่ มักเป็นสาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์แย่ลง หรือถึงขั้นล่มสลาย และในวันนี้อาจารย์เทพจะมาแบ่งปัน 6 ปมปัญหาในตัวผู้หญิง ที่คุณผู้ชายต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง เพราะนี่คือสัญญาณอันตรายที่ควรหลีกเลี่ยง 1. เธอมีความครอบครองที่รุนแรง ผู้หญิงไม่ใช่เพศที่มีลักษณะควบคุม แต่ที่น่าเสียดายคือผู้หญิงจำนวนมากกลับรักในรูปแบบนี้ หลังจากมีแฟนแล้ว ผู้หญิงจำนวนไม่น้อยขาดความมั่นใจในตัวเอง มักมีความวิตกกังวล กลัวที่จะสูญเสีย และเกิดความทะเยอทะยานที่จะควบคุมและครอบครอง ผู้ชาย นี่คือหนึ่งในสาเหตุสำคัญ ที่ทำให้ผู้ชายจำนวนมากอยากยุติความสัมพันธ์โดยเร็ว ยกตัวอย่างเช่น ผู้หญิงมีพฤติกรรมเชิงลบอย่างต่อเนื่อง เช่น ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือ ตรวจสอบสถานที่ที่แฟนอยู่ตลอดเวลา ต้องการให้แฟนรายงาน ไทม์ไลน์ ในแต่ละวันว่าเขาไปไหนหรือทำอะไรบ้าง นั่นหมายความว่าเธอไม่ต้องการให้ผู้ชายสามารถออกไปจากสายตาของเธอได้เลย ผู้หญิงหลายคนคิดว่า นี่คือการแสดงความรักและความใส่ใจ แต่ผู้ชายกลับมองว่ามันคือการควบคุม ขาดความเชื่อมั่น และพวกเขารู้สึกหวาดกลัว รู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์นี้ ที่สำคัญคือ เมื่อผู้หญิงมีความทะเยอทะยานที่จะครอบครองแล้ว พวกเธอก็ยากที่จะละทิ้ง ยากที่จะแก้ไข ดังนั้น เมื่อผู้หญิงของคุณมีสัญญาณของความครอบครองที่รุนแรง ความสัมพันธ์ของคุณอาจกำลังดิ่งลงเหวแล้ว 2. เธอใช้ชีวิตอยู่กับอดีต หากผู้หญิงคนหนึ่งเคยผ่านความรักที่ลึกซึ้งมาก่อนที่จะมาคบกับคุณ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ เธอยังไม่สามารถลืม ความรุ่งโรจน์ในอดีตได้ ผู้หญิงหลายคนไม่ต้องการหลุดพ้นจากความรุ่งโรจน์นั้น พวกเธอจึงมัก เปรียบเทียบ แฟนปัจจุบันกับแฟนเก่าอยู่เงียบๆ แม้กระทั่งเรื่องบนเตียงก็เช่นกัน บางครั้งเมื่อไม่ได้รับความรู้สึกเหมือนที่เคยรักกับแฟนเก่า ผู้หญิงก็จะคิดถึงคนรักเก่า ผู้หญิงหลายคนยังคงมีอารมณ์ที่จืดชืดและเบื่อหน่าย เมื่อเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีผู้หญิงบางคนที่คบเพียงเพื่อให้จบๆไป คบเพื่อที่จะลืมคนรักเก่า และนี่คือ ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษที่ผู้ชายไม่ควรสานต่อ ผู้ชายหลายคนแอบรักผู้หญิงคนหนึ่ง และเมื่อเห็นเธอเศร้าโศกเสียใจ เพราะเลิกกับคนรักเก่า ก็รีบกระโดดเข้าไปจีบทันที ในความเป็นจริงแล้ว ช่วงเวลานี้ผู้หญิง ใจอ่อน ได้ง่ายมาก เพราะพวกเธอกำลังรู้สึกว่างเปล่า กำลังต้องการการเติมเต็มทางอารมณ์ เพื่อเติมเต็มช่องว่างที่คนรักเก่าทิ้งไว้ แต่คุณต้องจำไว้ว่า ในขณะนั้น ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้รักคุณเลย 3. เธอเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ ไม่ว่าความสัมพันธ์ของคุณจะอยู่ในระยะใด เพิ่งเริ่มจีบ เพิ่งเริ่มรัก หรือรักกันมานานแล้ว แต่ถ้าคุณพบว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ตรงไปตรงมา กับคุณบ่อยๆ ถึงเวลาที่คุณควรทบทวนความสัมพันธ์นั้นแล้ว ไม่มีใครอยากถูกจูงจมูก และถูกนำทาง ในขณะที่กำลังมีความรัก และไม่อยากถูกเอาเปรียบจากคนที่ตนเองทุ่มเทให้ด้วยใจจริง ดังนั้น ในความสัมพันธ์ หากอีกฝ่ายไม่ซื่อสัตย์ นั่นคือความรักที่เป็นพิษอย่างแน่นอน การจะไปต่อหรือหยุดณจุดนี้ คุณต้องพิจารณาความร้ายแรงของการไม่ซื่อสัตย์ที่อีกฝ่ายได้ก่อขึ้น 4. เธอใช้ชีวิตอยู่ในละครแห่งความรัก ความรักในชีวิตจริงแตกต่างจากความรักในละครอย่างสิ้นเชิง ชีวิตจริงยิ่งแตกต่างจากนวนิยาย และมันก็ไม่เหมือนความฝันเลย แม้แต่น้อย ผู้หญิงมักฝันถึงความเพ้อฝัน และสิ่งที่ไม่เป็นจริงก่อนและระหว่างมีความรัก ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่เป็นแบบนั้น บางคนก็ดีมาก แต่บางคนก็เรียกร้อง มาตรฐานของผู้ชายและความสัมพันธ์ที่สูงเกินไป มาตรฐานนั้นปรากฏอยู่ในความฝันของพวกเธอเท่านั้น แต่พวกเธอกลับเรียกร้องสิ่งเหล่านี้จากผู้ชายในความเป็นจริง พวกเธอต้องการให้คนรักเป็นทั้งคนโรแมนติก สุภาพบุรุษ ร่ำรวย หน้าตาดี มีงานมั่นคง โซลจา การที่ผู้หญิงคนหนึ่งต้องการให้แฟนหนุ่มธรรมดาของเธอกลายเป็น พระเอก ในฝัน ถือเป็นเรื่องที่ไม่สมจริง และผู้หญิงที่ไม่เป็นจริงทั้งหมดไม่ดีต่อความสัมพันธ์ 5. เธอเป็นคนตามติดมากเกินไป คุณไปไหน ฉันไปด้วย คุณทำอะไร ฉันทำด้วย คุณกินอะไร ฉันกินด้วย ผู้หญิงที่รักในรูปแบบที่เป็นกลไกและตายตัวเช่นนี้ จะทำให้ผู้ชายรู้สึกอึดอัดและเหนื่อยล้าอย่างแท้จริง ความรักก็เหมือนกับความสัมพันธ์อื่นๆ มันต้องการพื้นที่ ต้องการเวลาให้หายใจ และผู้ชายที่กำลังมีความรักก็ต้องการ พื้นที่ส่วนตัว เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ส่วนตัวอื่นๆ หากผู้หญิงไม่สามารถปล่อยมือจากผู้ชายได้แม้ในช่วงเวลาสั้นๆ นั่นเป็นปัญหาที่น่ากังวล นี่เป็นรูปแบบหนึ่งของการควบคุมที่มากเกินไป และผู้หญิงเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะหึงหวงโดยไร้เหตุผล มีแนวโน้มที่จะงอนโดยง่าย พวกเธอยังขี้ระแวงอย่างยิ่งยวด ดังนั้น ผู้ชายที่กำลังมีความสัมพันธ์แบบนี้มักจะรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างมาก และนั่นคือสัญญาณที่บ่งบอกว่า ความสัมพันธ์นี้จะอยู่ได้ไม่นาน 6. เธอมีแนวคิดที่จะแย่งชิงอำนาจตลอดเวลา ผู้หญิงหลายคนพยายามควบคุมความสัมพันธ์ และต้องการให้อีกฝ่ายรับฟังเธอ พวกเธอเชื่อว่าสิ่งที่ตนเองพูดนั้นถูกต้องเสมอ และผู้ชายต้องปฏิบัติตามความต้องการของพวกเธอ ในอีกแง่มุมหนึ่ง การแย่งชิงอำนาจในความสัมพันธ์ยังแสดงออกผ่านการที่ผู้หญิงต้องการมีสิทธิครอบครองรวมถึงเวลาของผู้ชายด้วย คุณผู้ฟังที่รักครับ อำนาจในความสัมพันธ์มักจะเอนเอียงไปทางผู้ชายมาโดยตลอด ผู้ชายมักจะกุมอำนาจมากกว่าผู้หญิงในทุกสถานการณ์ การที่ผู้ชายมีอำนาจมากกว่าก็สร้างความไม่เท่าเทียมกันในครอบครัว แต่ก็ไม่ใช่เหตุผลที่ผู้หญิงควรจะกระโดดเข้าสู่การแย่งชิงอำนาจในความสัมพันธ์ การแย่งชิงนี้จะสร้างความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ทางอารมณ์ของคุณ และไม่สามารถรับประกันความราบรื่นของความสัมพันธ์นี้ได้ นักจิตวิทยาเชื่อว่า ช่วงการแย่งชิงอำนาจในความรักจะเกิดขึ้นทันที หลังจากสิ้นสุดช่วงโรแมนติก นั่นคือประมาณ 2-5 เดือนหลังจากที่คุณยืนยันความรู้สึกต่อกัน การแย่งชิงอำนาจไม่ใช่เรื่องแปลกในความสัมพันธ์ บางคนสามารถแก้ไขข้อผิดพลาดนี้เพื่อนำทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมได้ แต่บางคนก็ไม่สามารถคลี่คลายได้ 7 เสาหลักที่ขาดหายไปในชีวิตคู่ 7. ข้อบกพร่องที่ทำให้คู่รักทะเลาะกันไม่หยุดหย่อน นอกเหนือจาก 6 ปริศนาในตัวผู้หญิงแล้ว การครองคู่ยังต้องมี เสาหลัก ค้ำจุน การสร้างความสุขร่วมกันไม่ใช่เรื่องง่าย และมีปัญหามากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตสมรสที่ทำให้คนตั้งตัวไม่ทัน และผลักดันความสัมพันธ์ไปสู่ทางตัน ต่อไปนี้คือ 7 สิ่งที่หากขาดไป ชีวิตคู่ก็จะมีแต่ปัญหาและอุปสรรคเกิดขึ้น 1. ขาด พื้นที่ส่วนตัวระหว่างคู่สมรส พูดอย่างจริงจัง ทุกคนควรมีสิทธิในความเป็นส่วนตัวของตนเอง ไม่ว่าสามีหรือภรรยาก็จะรู้สึกอึดอัด โกรธ หรือแม้กระทั่งเหนื่อยล้า เมื่อไม่มีสิ่งนี้ในชีวิตสมรส แน่นอนว่าความเป็นส่วนตัวต้องอยู่บนพื้นฐานของความไว้วางใจ ที่ทั้งสองฝ่ายมีให้กัน ความเป็นส่วนตัวเป็นสิ่งสำคัญ แต่ก็ไม่ควรปล่อยให้มีความลับ หรือการปิดบัง ที่ไม่ดีงาม ทั้งสองฝ่ายจำเป็นต้องรู้จักวิธีให้ช่องว่างแก่กันและกัน 2. ขาด ความเมตตา และการให้อภัย ผู้ใหญ่ทุกคนรู้ดีว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ทุกคนมีปัญหาที่ต้องปรับปรุงแก้ไขตนเอง สำหรับคู่สามีภรรยา พวกเขาก็เข้าใจว่าบางครั้งมนุษย์ก็ทำผิดพลาดได้ และในกรณีเช่นนั้น ความเมตตาและการให้อภัย คือสิ่งที่ควรนำมาใช้ มันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในความรู้สึกของมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชีวิตสมรส การที่คู่สมรสเมตตาและให้อภัยในปัญหาใด ปัญหาหนึ่ง จะยิ่งทำให้ความรักยืนยาวขึ้น และทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันมากขึ้น 3. ขาด งานอดิเรกร่วมกัน หากคู่สมรสไม่มีงานอดิเรกร่วมกัน การอยู่ด้วยกันก็จะน่าเบื่ออย่างยิ่ง พวกเขาจะขาดหัวข้อที่จะพูดคุย ขาดความกลมกลืนทางจิตวิญญาณ และเมื่อเวลาผ่านไป ทั้งสองฝ่ายก็จะเบื่อหน่ายกันได้ง่ายขึ้น ดังนั้น คู่สมรสควรมีงานอดิเรกร่วมกันอย่างน้อยหนึ่งหรือสองอย่าง เพื่อที่จะสามารถแบ่งปันและเข้าร่วมด้วยกัน เพื่อให้ความรักมั่นคงยิ่งขึ้นไปอีก 4. ขาด ความเข้าใจ ซึ่งกันและกัน ความเข้าใจซึ่งกันและกันมีความสำคัญอย่างยิ่ง ระหว่างคู่สมรส คู่สมรสควรเป็นเพื่อนทางจิตวิญญาณที่เข้าใจกันในทุกการกระทำและความคิด ด้วยวิธีนี้เท่านั้นความรักจึงจะยั่งยืน และความเชื่อใจที่มีให้กันก็จะเพิ่มสูงขึ้น ความเข้าใจระหว่างคู่ชีวิตจะช่วยให้พวกเขาสื่อสารปัญหาที่น่ากังวล และแก้ไขข้อขัดแย้งที่เริ่มก่อตัวขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้น ความเข้าใจระหว่างคู่สมรสจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างชีวิตสมรสที่มีความสุข 5. ขาด ความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นระหว่างสามีและภรรยาแสดงออกในด้านการไม่ปิดบัง ซึ่งกันและกัน และการแบ่งปันความคิดอย่างเปิดเผย ความเชื่อมั่นยังสะสมอยู่ในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิต เช่น คุณทำตามสัญญาที่คุณให้ไว้กับเขาหรือเธอบ้างหรือไม่ และทำสำเร็จในระดับใด ความเชื่อมั่นระหว่างคู่สมรสมีความสำคัญที่สุด หากแม้แต่ความเชื่อมั่นขั้นต่ำก็ไม่มี อนาคตของคุณจะเป็นอย่างไร 6. ขาดคำรักที่หวานซึ้ง ชีวิตสมรสสร้างขึ้นบนพื้นฐานของความรัก และความรักจะขาดคำพูดที่หวานซึ้งได้อย่างไร การพูดคุยที่อ่อนโยนกับสามีหรือภรรยา การหยอกล้อและหัวเราะร่วมกันทุกวัน จะทำให้ทั้งสองฝ่ายเข้ากันได้ดีขึ้น การย้ำเตือนความรู้สึกรักในสมัยที่คบกัน คำรักที่ไม่รู้จบจะช่วย เติมเชื้อไฟ ให้ความสัมพันธ์ของคนสองคน กล่าวได้ว่า หากชีวิตสมรสไม่มีคำพูดที่หวานซึ้งให้ใช้ ก็ถึงเวลาที่ความรักจะเริ่มลดลง 7. ขาดกำลังใจ ชีวิตสมรสเป็นทั้งบทกวีที่เรียบง่ายและเป็นภาระ เราแต่งงานเพื่อแก้ปัญหาที่จะไม่เกิดขึ้น หากเราไม่แต่งงาน ดังนั้นไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร คู่สมรสก็ควรให้กำลังใจกัน ยิ้มและก้าวไปข้างหน้ากำลังใจก็เหมือนยา ทางจิตวิญญาณในความสัมพันธ์สมรสที่ไม่ควรพลาด การใช้คำให้กำลังใจบ่อยๆ เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น จะทำให้คู่ชีวิตของคุณรู้สึกสบายใจมาก เพราะได้รับความเห็นอกเห็นใจ และการสนับสนุนอย่างน้อยในด้านจิตใจ ด้วยเหตุนี้ ชีวิตสมรสจึงมั่นคงยิ่งขึ้น 5. เคล็ดลับที่จะทำให้ชีวิตคู่ของคุณสดใหม่และเต็มไปด้วยเสน่ห์ตลอดเวลา คู่รักจำนวนมากมักตกอยู่ในภาวะความเงียบ หลังแต่งงาน ชีวิตประจำวันไม่มีอะไรใหม่ ความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายก็อิ่มตัว สิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขารู้สึกว่าชีวิตเริ่มคุ้นเคย จนไม่มีอะไรให้ค้นพบอีก ชีวิตสมรสเป็นเหมือนเมืองที่ถูกล้อมไว้ ดูสวยงาม แต่เมื่อเข้าไปแล้วกลับน่าเบื่อหรือไม่ คำตอบอาจแตกต่างกันไปในแต่ละคน เพราะการสร้างชีวิตสมรสขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง ต่อไปนี้คือเคล็ดลับที่จะช่วยให้ชีวิตสมรสของคุณสดใหม่ และเป็นบวกที่สุดที่คุณควรรู้ 1. เราต้องพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ต้นกำเนิดของเรื่องราวความรักมากมาย เริ่มต้นด้วยความชื่นชม และจบลงด้วยความเบื่อหน่าย ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง มีเพียงการรักษา สถานะที่ดีของตนเอง เท่านั้นจึงจะได้รับความเคารพและความชื่นชมจากอีกฝ่าย เพื่อไม่ให้ความชื่นชมของอีกฝ่ายหมดไป คุณก็ต้องพัฒนาตนเองด้วย ดังนั้น ผู้หญิงไม่ควรคิดที่จะทิ้งอาชีพ หลังจากแต่งงาน การพึ่งพาความหวังว่าอีกฝ่ายจะใช้ความรับผิดชอบและศีลธรรมเพื่อยับยั้งตนเอง และมอบเวลาและความรักให้คุณเสมอ เป็นเรื่องที่โง่เขลามาก ดังนั้น คุณยังคงต้องเรียนรู้ พัฒนาตนเอง และก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ เพื่อให้ตนเองสดใหม่อยู่เสมอ แม้ว่าคุณจะแต่งงานมานานแค่ไหนก็ตาม 2. ต้องให้ อิสรภาพ แก่กันในระดับหนึ่ง การนอกใจจำนวนมากเกิดขึ้นไม่ใช่เพราะมีอิสระมากเกินไป แต่เป็นเพราะอิสระน้อยเกินไป ชีวิตสมรสก็เหมือนวงกลม หากประพฤติตัวไม่ดี วงกลมที่เต็มไปด้วยปัญหาเหล่านี้ก็จะกลายเป็น โซ่ตรวน ที่หนักอึ้ง อิสรภาพที่เพียงพอจะทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกสบายใจ หายใจสะดวก ไม่ถูกกดดันด้วยปัญหาต่างๆ รอบด้าน สิ่งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการรักษาความสดใหม่ของความรัก 3. ต้องรู้จักมองอีกฝ่ายด้วย ความสำนึกในบุญคุณ อันที่จริง หากคุณเลือกที่จะอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิต คู่ของคุณย่อมมีหลายสิ่งหลายอย่าง ให้คุณชื่นชมอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม หลังแต่งงาน หลายคนกลับมองเห็นแต่ข้อบกพร่องของอีกฝ่ายเท่านั้น เป็นเรื่องโง่เขลาที่จะเปรียบเทียบข้อดีของคนอื่นกับข้อเสียของสามีคุณ หากคุณไม่เห็นคุณค่าของเขา แล้วใครจะเห็นคุณค่าของเขา การแสดงความชื่นชม มอบความสำนึกในบุญคุณ และรู้จักวิธีชื่นชมอีกฝ่าย ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้สามีรักคุณอย่างลึกซึ้ง ในความสัมพันธ์สมรส นี่เป็นเคล็ดลับที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายพบความสดใหม่ และอารมณ์ที่สนุกสนานเมื่ออยู่ด้วยกัน 4. ต้องมอบความเชื่อมั่นอย่างสิ้นเชิงให้แก่กัน ความเชื่อมั่นเป็นรากฐานและพื้นฐานของความรักทั้งหมด หากครอบครัวเผชิญกับวิกฤตความเชื่อมั่น ทุกอย่างก็จะพังทลายลง อยากที่จะจัดการได้ดี อย่าสงสัยในความสามารถของสามี อย่ากังวลเมื่อเขากำลังจะทำอะไรบางอย่าง อย่าลังเลหากเขามีธุระกะทันหัน และอย่าสงสัยเมื่อมีคำพูดที่ไม่ดีมาถึงคุณโดยไม่คาดคิด ความเชื่อมั่นระหว่างสามีภรรยาเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสอง มันคือสิ่งที่เชื่อมโยงและเป็นสะพานที่ทำให้ทั้งสองเข้าใจและรักกันมากขึ้น 5. บางครั้งต้องสร้าง ความลึกลับ หลังจากเป็นสามีภรรยากันเป็นเวลานาน แม้แต่คนที่ลึกซึ้งที่สุดก็ยังต้องสูญเสียความรู้สึกสดใหม่ไป นี่เป็นปฏิกิริยาปกติมาก แล้วรากฐานของการรักษาความสดใหม่คืออะไร แน่นอนว่ามันเกี่ยวข้องกับความลึกลับ ก่อนอื่น คุณควรรู้จักวิธีเก็บเรื่องส่วนตัวไว้บ้าง อย่ารีบแบ่งปันทั้งหมด คุณอาจเข้าร่วมการพบปะเพื่อนฝูงบ่อยๆ มีวงสังคมส่วนตัวของคุณเอง บางครั้ง คุณก็สร้างความประหลาดใจเล็กๆ น้อยๆ ให้เขาในแบบที่เขาไม่คาดคิด หรือประหลาดใจอย่างสิ้นเชิง ความลึกลับและความรู้สึกที่ว่าภรรยามีความลับ บางครั้งทำให้ผู้ชายรู้สึกไม่มั่นคง แต่โดยไม่ตั้งใจ มันก็ทำให้เขารู้สึกว่าคุณสดใหม่อย่างแท้จริง และต้องการค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ชีวิตสมรสกลัวที่สุดคือความเบื่อหน่าย และแน่นอนว่าความลึกลับก็เป็นวิธีนำมาซึ่งความอยากรู้อยากเห็นและความสดใหม่ให้กับเรา 3. พฤติกรรมนี้ของผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายกลัว และเกลียดที่สุดเมื่อทะเลาะกัน การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันย่อมหลีกเลี่ยงความขัดแย้งไม่ได้ บางครั้งการทะเลาะกันก็เป็นวิธีที่ทำให้ทั้งสองเข้าใจและรักกันมากขึ้น หลังจากที่ปัญหาทั้งหมดได้รับการแก้ไข แต่อย่าคิดว่าการทะเลาะกันจะทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายเย็นชาและห่างเหินกันเท่านั้น อย่างไรก็ตาม คุณก็ควรสังเกตว่า มีพฤติกรรมการรับมือในการทะเลาะกันที่ทำลายความสัมพันธ์ได้อย่างง่ายดาย ไม่ใช่แค่ผู้ชายเท่านั้นที่ทำเช่นนี้ บางครั้งผู้หญิงก็มีพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องเมื่อทะเลาะกัน ทำให้ผู้ชายกลัวที่จะเผชิญหน้า การทะเลาะกันระหว่างสามีภรรยาเป็นวิธีช่วยให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจกัน แต่การประพฤติที่เกินเลยจะทำให้ความรักร้าวฉานอย่างมาก และ 3 พฤติกรรมที่อาจารย์เทพจะแบ่งปันต่อไปนี้ ผู้หญิงไม่ควรทำเมื่อทั้งสองมีความขัดแย้ง 1. ชอบทำลายข้าวของ หลายครั้งเมื่อดูข่าวสังคมออนไลน์ เราจะเห็นวิดีโอคู่รักทะเลาะกัน พวกเขาชอบทุบทำลายสิ่งของ โยนโทรศัพท์ โยนแก้ว ศิลปะก็มาจากชีวิต ในความเป็นจริงมีผู้หญิงจำนวนมากประพฤติเช่นนี้ เธอชอบทำลายข้าวของเมื่อมีข้อพิพาทกับแฟนหนุ่มหรือสามี นั่นหมายความว่า ผู้หญิงคนนั้นไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ และประพฤติอย่างรุนแรง อาจเป็นไปได้ว่าหลังจากทุบทำลายแล้วความโกรธก็หายไป เธอจะรู้สึกเสียใจอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตาม พฤติกรรมนั้นก็จะยังคงดำเนินต่อไปในครั้งหน้า หากผู้ชายทนได้หนึ่งครั้ง แต่หลายครั้งเช่นนั้น พวกเขาก็จะเริ่มคิดอย่างรอบคอบมากขึ้น เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งสอง หากคนที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์เชิงลบได้ เมื่อโกรธ และแสดงพฤติกรรมที่รุนแรงเช่นนั้น ในอนาคตถ้ามีลูกจะเป็นอย่างไร ยิ่งไปกว่านั้น ไม่ว่าเธอจะทำลายอะไร ในที่สุดเธอก็ยังต้องลำบาก และเก็บออมเพื่อซื้อสิ่งนั้นใหม่ ในลักษณะที่ไม่เคารพผลของการทำงานร่วมกัน ด้วยวิธีนี้ ผู้ชายก็จะรู้สึกกลัวคุณเสมอ และฝังใจกับการทะเลาะกัน ดังนั้น ผู้หญิงไม่ว่าจะโกรธแค่ไหน ก็อย่าระบายความโกรธใส่ข้าวของเพื่อเป็นการข่มขู่ผู้ชายของคุณ ผลที่ตามมาบางครั้ง ก็ยากจะรับมือมากกว่าที่คุณคิดมากนัก 2. ชอบรื้อฟื้นเรื่องเก่า มาพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อทะเลาะกัน ผู้หญิงหลายคนชอบรื้อฟื้นเรื่องราวในอดีตทั้งหมดออกมาพูด แน่นอนว่า ในขณะที่ทะเลาะกัน เรื่องราวเหล่านั้นจะไม่ใช่เรื่องสนุก มันจะเป็นปัญหาที่ทั้งสองเคยทะเลาะกันในอดีต สิ่งที่ผู้ชายทำแล้วคุณไม่ชอบ ไม่ยอมรับ หรือแม้แต่ความขัดแย้งในอดีตอันไกลโพ้น ตอนนี้คุณก็ยังชอบนำมาพูดซ้ำอีก การทะเลาะกันระหว่างคู่รักก็เหมือนการระบายความในใจ แต่การระบายอย่างไร ก็ควรพิจารณา ทางที่ดีเมื่อมีปัญหา คุณควรพูดกับเขาทันที หลังจากแก้ปัญหาใดปัญหาหนึ่งแล้ว ก็ควรหยุดและปล่อยให้ผ่านไป อย่าพูดถึงอีก การที่คุณรื้อฟื้นเรื่องเก่ามาพูดทุกครั้งที่ทะเลาะกัน จะทำให้ผู้ชายเบื่อหน่ายถึงที่สุด พวกเขาก็จะไม่สามารถเมตตาและยอมรับได้ และเป็นไปได้มากกว่า เพียงเพราะพฤติกรรมนี้ของคุณ จะทำให้ความสัมพันธ์ร้าวฉานยากที่จะกอบกู้ 3. ชอบพูดถึง การหย่าร้าง ที่ริมฝีปาก ผู้หญิงหลายคน เมื่อมีข้อพิพาทก็ชอบพูดถึงเรื่องการหย่าร้างเสมอ พวกเธอใช้การหย่าร้างเป็น อาวุธ ข่มขู่เพื่อให้ผู้ชายยอมจำนน สิ่งนี้ถูกนำมาใช้มากในการทะเลาะกัน หรือข้อพิพาทระหว่างสามีภรรยา อาจเป็นไปได้ว่าตัวคุณเองไม่ต้องการหย่าร้างจริงๆ แต่พูดเพียงเพื่อขู่คู่ต่อสู้ อย่างไรก็ตาม เมื่อคุณพูดประโยคนั้นออกมา ในใจของผู้ชายคิดแตกต่างออกไป พวกเขาคิดว่าคุณไม่ให้ความสำคัญกับชีวิตสมรส ไม่ให้ความสำคัญกับครอบครัว ไม่ให้ความสำคัญกับเขาและลูก จึงพูดออกมาง่ายๆ เช่นนี้ ผู้ชายมีความภาคภูมิใจ และศักดิ์ศรี และจะมีสักวันที่พวกเขาไม่สามารถทนต่อการพูดถึงการหย่าร้างได้ง่าย ๆ อีกต่อไป ในที่สุดอาจเป็นเขาเองที่จะทำสิ่งนั้นจริง ๆ การที่คนสองคนอยู่ด้วยกันมีความขัดแย้งกันบ้างก็เป็นเรื่องปกติ อย่างไรก็ตาม คุณควรระวังอย่าทำตัวเกินเลยหรือเกินขอบเขต และคุณควรจำไว้ว่า 3. พฤติกรรมข้างต้นหยาทำเมื่อทะเลาะกัน ผู้ชายจะเบื่อหน่ายไม่ว่าความรักจะดีแค่ไหนก็ตาม ผู้ชาย 2. ประเภทที่คุณควรคิดหนัก หากต้องการแต่งงาน ในความรัก ผู้หญิงหลายคนยังคงสงสัยว่า คู่ของตนเองคู่ควรที่จะใช้ชีวิตร่วมกันตลอดไป หรือไม่ การรักเป็นเรื่องหนึ่ง การแต่งงานเป็นอีกเรื่องที่ใหญ่กว่าและต้องพิจารณามากขึ้น บางครั้งเพียงเพราะเลือกไม่ดี ในที่สุด ผู้หญิงก็ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดมากมายในชีวิต หากคุณรักผู้ชาย 2. ประเภทนี้ คุณควรคิดให้ถี่ถ้วนเกี่ยวกับการแต่งงาน มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ แต่จะทำให้คุณต้องทนทุกข์ และไม่มีความสุขในชีวิตสมรสในภายหลัง 1. ผู้ชายที่เป็น ลูกติดแม่ และทำตามคำสั่งของแม่ในทุกเรื่องสำหรับผู้ชายประเภทนี้ พวกเขาจะไม่มีจุดยืนของตนเอง ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพ่อแม่ ผู้ชายที่ไม่มีจุดยืน เป็นสิ่งที่แย่มาก เมื่อแต่งงานไปแล้ว คุณจะพบแต่ความสิ้นหวัง คุณจะใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกของการต่อสู้ทุกวัน เสียใจกับการแต่งงานที่ไม่มีความสุข เขาจะไม่มีความรับผิดชอบ มีปัญหาอะไรก็จะขอความช่วยเหลือ เพราะตลอดชีวิตวัยหนุ่มทำและใช้ชีวิตตามการจัดเตรียมของพ่อแม่ ความสัมพันธ์แบบนี้คุณจะไม่รู้สึกปลอดภัยเลยแม้แต่น้อย และบางทีแม้แต่เรื่องส่วนตัว เขาก็จะให้พ่อแม่ตัดสินใจทั้งหมด ผู้ชายประเภทนี้จะมองภรรยาเหมือนคนนอก ในสายตาของพวกเขา ไม่มีใครเทียบได้กับแม่ของเขาเลย แม้ว่าคุณจะเป็นคนรัก และเป็นภรรยา เป็นแม่ของลูกเขา บางครั้งเขาก็ยังมองคุณเป็นคนนอกอยู่ดี สิ่งหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาคือ ผู้ชายประเภทที่เชื่อฟังแม่เช่นนี้จะไม่มีวัน โต้แย้ง หรือต่อต้าน พ่อแม่ แม้ว่าพ่อแม่จะผิด ในสายตาและการประเมินของเขาก็จะถูกต้องเสมอ ไม่ว่าพ่อแม่จะพูดอะไร ในใจของผู้ชายคนนั้นก็จะตัดสินว่าถูกต้อง คำพูดของพ่อแม่เป็นเหมือนคำสั่ง แม้กระทั่งเพื่อให้สามารถทำตามที่แม่พูดได้ เขาจะไม่ลังเลที่จะขัดแย้งกับภรรยา ต่อต้านภรรยาอย่างรุนแรง เพียงแค่ผู้หญิงทำผิดใจกับพ่อแม่สามี เขาก็จะถูกโดดเดี่ยว และอาจได้รับผลที่น่าเสียใจ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ผู้คนพูดว่า ไม่ควรแต่งงานกับผู้ชายที่เชื่อฟังพ่อแม่มากเกินไป แม้ว่าชีวิตสมรสของคุณจะเป็นเรื่องส่วนตัวอย่างไรสำหรับสามี มันก็ยังเป็นปัญหาของทั้งครอบครัว เขาสามารถละเลยความคิดเห็นของภรรยา และทำตามความตั้งใจของแม่ โดยเคร่งครัด เพราะตามความเห็นของพวกเขา นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด ดังนั้น หากคุณรักผู้ชายประเภทนี้ โปรดคิดให้ถี่ถ้วน ไม่อย่างนั้น คุณจะเสียใจหลังแต่งงาน 2. ผู้ชายที่ยากจน ขี้เกียจ และไม่มีแรงผลักดัน ในสังคมที่มีการแข่งขันสูงเช่นทุกวันนี้ เงินมีบทบาทสำคัญมาก และผู้ชายซึ่งถูกมองว่าเป็นเสาหลัก ยิ่งต้องแสดงให้เห็นถึงความสามารถ และการก้าวขึ้นสู่จุดที่สูงขึ้นของตนเอง หากคู่ต่อสู้ไม่มีงานที่ดี รายได้ไม่มั่นคง ก็ไม่สามารถแต่งงานได้ หากแต่งงานได้ เขาก็ไม่สามารถดูแลครอบครัว และนำสิ่งที่ดีที่สุดมาสู่ภรรยาและลูกได้ หากภรรยาตั้งครรภ์ทำงานไม่ได้ อยู่บ้านเลี้ยงลูกหลังคลอด แต่ผู้ชายก็ยังหาเงินไม่ได้ เพื่อซื้อผ้าอ้อมและนม แค่คิดก็รู้สึกแย่แล้ว ความยากจน ไม่ใช่ความผิด แต่หากผู้ชายคนนั้นไม่มี ความมุ่งมั่นที่จะก้าวไปข้างหน้าเพื่อปรับปรุงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของตนเอง ก็เป็นความผิดอย่างแท้จริง คนหนึ่งอาจยากจน แต่ตราบใดที่เขามีแรงผลักดัน ชีวิตก็จะดีขึ้นทีละน้อย ผู้หญิงควรกลัวผู้ชายที่ยากจน แต่ขี้เกียจไม่มีแรงผลักดัน และไม่ต้องการที่จะก้าวหน้า ดังนั้น คุณควรคิดให้ถี่ถ้วนหากต้องการแต่งงานกับผู้ชายประเภทนี้ แม้ว่าจะรักกันอย่างจริงใจ ก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ชีวิตสมรสไม่เคยเป็นเกมของเด็ก มันเป็นการตัดสินใจ และทางเลือกที่สำคัญที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตของคุณ หากคุณเลือกถูก ชีวิตก็จะดีขึ้น หากคุณเลือกผิด หนทางข้างหน้าก็จะมืดมนและเจ็บปวดมากเกินไป อย่าปล่อยให้ความรักครอบงำทุกสิ่งโดยสิ้นเชิง โปรดรักษาสติของคุณไว้ และพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนถึงประตูวิวาห์